โรงเรียนบ้านดอนอุดมเนยอุปถัมภ์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 6 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2518 โดยการบริจาคที่ดินจำนวน 6 ไร่ 22 ตารางวา จากคุณแม่เนย คุณพนิชกิจ ตั้งอยู่เลขที่ 789 หมู่ที่ 7 ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 รับผิดชอบการจัดการศึกษาในพื้นที่เขตบริการ ชุมชนดอนอุดม 1 ถึงชุมชนดอนอุดม 7 และตำบลหมากแข้ง ได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 3 เมื่อวันที่ 8 ถึง 12 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2556 จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนจำนวน 35 คน แบ่งเป็นระดับอนุบาล 8 คน และระดับประถมศึกษา 27 คน มีข้าราชการครู 3 คน และบุคลากรทางการศึกษา 4 คน โดยมีนางสราวรรณ ปุริมา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ ภายในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านดอนอุดมเนยอุปถัมภ์ จัดการศึกษาที่มีคุณภาพสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ในศตวรรษที่ 21 พันธกิจ ส่งเสริมให้เด็กนักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาด้านการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ด้วยวิธีการที่หลากหลายและเต็มศักยภาพ ให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่หลักสูตรกำหนด และปฏิบัติตามค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ตลอดจนพัฒนาระบบการบริหารจัดการที่ใช้เครือข่ายนวัตกรรม เทคโนโลยี การมีส่วนร่วม และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติอย่างสมดุล อัตลักษณ์โรงเรียน วินัยเด่น เป็นผู้นำ เอกลักษณ์โรงเรียน รักสิ่งแวดล้อม มาตรฐานการศึกษา ระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก มีกระบวนการพัฒนาเด็กทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาอย่างเป็นองค์รวม ให้เป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด โดยการให้ลงมือปฏิบัติจริง เสริมสร้างทักษะการคิด ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 สำรวจ สังเกต ทดลอง เรียนปนเล่น และทำกิจกรรมที่เหมาะสมตามวัย มีการวัดและประเมินที่หลากหลายตามสภาพจริง มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี แผนการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ คู่มือโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ส่งเสริมให้บุคลากรแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่อง จัดสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดกิจกรรม จัดแสดงผลงาน จัดป้ายนิเทศ จัดหาสื่อ ให้บริการทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ประชุม นิเทศ กำกับติดตาม แลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ ร่วมมือกันทำงานเป็นทีม และเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ส่งเสริมและสร้างโอกาสให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง ให้กล้าคิด กล้าแสดงออก มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะการดำรงชีวิตได้เหมาะสมตามวัย สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลายตามสภาพจริง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน มีการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV การเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ การใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การเรียนรู้แบบโครงงาน ค่าย ติว ซ่อมเสริม ส่งเสริมทักษะการคิด การจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลายตามสภาพจริง มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี แผนการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูบุคลากร เข้าร่วมอบรม ประชุม สัมมนา ศึกษา แสวงหาความรู้ เทคนิค วิธีการสอนรูปแบบต่างๆ ส่งเสริมให้ครูนำสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสม จัดสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดหาสื่อ จัดหาแหล่งเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียน ประชุม ตรวจสอบ นิเทศ กำกับติดตาม แลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ และร่วมมือกันทำงานเป็นทีม เปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้เทคนิควิธีการที่หลากหลาย เรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริมและพัฒนากระบวนการคิด การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ฝึกลงมือปฏิบัติจริง สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลายตามสภาพจริง และสะท้อนผลการปฏิบัติให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบ